รู้จักวินัยไหมครับ วินัยที่เป็นพฤติกรรมไม่ใช่ชื่อพ่อของใคร วินัยคือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง เช่นเก็บเงินวันละ ยี่สิบ บาท เดือนหนึ่งก็ได้ หกร้อย ปีหนึ่งก็ได้ เจ็ดพันสองร้อย ออกกำลังกายวันละนิด เดือนหนึ่งหุ่นก็เริ่มดี หก เดือนหุ่นก็เริ่มชัด ปีหนึ่งก็หุ่นสวยเลยครับ และสุขภาพก็ดีขึ้นด้วย จำศัพท์ภาษาอังกฤษวันละคำ เดือนหนึ่งก็ได้ สามสิบ คำ ปีหนึ่งก็ได้ สามร้อยหกสิบห้า คำ สิ่งพวกนี้แหละครับที่เรียกว่าวินัย วินัยคือนิสัยครับสักอย่างวันละนิดสะสมไปเรื่อยๆทุกวัน แล้วมันจะเห็นภาพชัดขึ้นเองครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม การดูแลตัวเอง การดูแลสุขภาพ การเรียน การเงิน การงาน ถ้ามีวินัยไปรุ่งแน่นอนครับ เหมือนต่อจิ๊กซอว์วันละตัวครับ วันแรกๆเราจะยังไม่รู้แน่นอนเลยว่ามันคือภาพอะไร แต่ต่อไปทุกวันเรื่อยๆเดี๋ยวภาพก็จะชัดเจนเองครับ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใครที่อยากประสบความสำเร็จเริ่มที่วินัยก่อนเลยครับ ตามงานวิจัยคือคนที่มีวินัยมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนฉลาดครับ ใครที่ตั้งเป้าอะไรไว้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ แล้วมาดูกันว่าเดือนหน้าปีหน้าผลจะเป็นยังไงครับ
คนอื่นทำได้เราก็ทำได้เพราะว่าความเชื่อความศรัทธาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะโดยเฉพาะในโลกที่ยากเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อว่าเราทำได้นะผ่านกระบวนการที่ยากนะเราเองยังไม่เชื่อเลยว่าเราจะทำได้
อืม
ถามว่าเราจะทำได้ยังไง
อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วก็ความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นเกราะกำบังให้เราได้ไม่ให้ความท้ออ่ะ
อืม
หรือความอยากเลิกอ่ะมันเจาะเข้ามาได้
อืม
อันนี้จะเป็นตัวช่วยถ้าคุณไม่เชื่อมั่นอ่ะแป๊บเดียวคุณจะท้อ
อืม
มันจะเจาะเข้ามาง่ายมากผ่านกระบวนการที่ยากอ่ะ
อืม
คุณจะเลิกไปซะก่อน
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นขอให้เชื่อว่าเราทำได้แต่คนจำนวนมากในโลกนี้รู้นะ
ครับ อ่า
เขามีความเชื่อนะแต่เขาเชื่อว่าเขาทำไม่ได้
ครับ
จึงไปรวยซะ